ย้ำ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด หวยย่อมมีเข้ามีหลุด ไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไร สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ ขอให้ปัง ขอให้แตกอีกนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว ฝากกดแชร์ไปให้ท่านอื่นๆได้เห็นด้วยนะครับ จะได้มีโชค มีลาภ จะได้ปังๆไปด้วยกัน รัฐบาลไทยงวดนี้ ขอให้ปัง ขอให้มา ขอให้แตกสามตัวตรงๆนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้ว กดแชร์ออกไป ขอให้ถูกรางวัล ขอให้รวย ใครที่ไม่อยากพลาดทุกๆคลิป ทุกๆแนวทางของผม ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะครับ งวดนี้ขอให้ปังๆ รวยอีกนะครับ สำหรับรัฐบาลไทย ขอให้ปัง ขอให้แตกสามตัวตรงๆครับ ใครๆที่กดแชร์คลิปนี้ออกไป ขอให้รวยครับ งวดนี้